สวัสดีครับทุกท่าน ก็วันนี้นะครับได้เวลาเก็บขี้ยางขายอีกแล้วครับผม ก็ลงมาเก็บได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังพักอยู่ เก็บไปได้ครึ่งแปลงกว่าแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูขี้ยางนะครับ ที่เก็บมาช่วงแรกก่อนที่ผมจะพักเนี่ยครับผม นี่ก็คือขี้ยางที่ เราเก็บมาได้ ช่วงแรกนะครับผมครึ่งแปลงกว่าแล้วนี่เราก็เก็บได้ประมาณครึ่งคันรถกว่าแล้วครับผม ก็เหลืออีกประมาณครึ่งแปลงครับผม ช่วงนี้น้ำยาง ยังออกไม่ค่อยดีครับ เดือนเมษาพฤษภาจะออกดีกว่าน้ำยางจะออกดีก็ช่วงเดือนกรกฎาช่วงสิงหาไปแล้วครับผม เนี่ยครับยังเหลือช่วงนี้ครับ ยังเหลือ1 2 3 4แถวนี้ครับผม 4แถวทางด้านนี้ครับ ก็น่าจะประมาณอีกสักครึ่งคันได้ครับผม ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็เรา จะพาไปขายรอรถเขามารับครับผม ส่วนสำหรับ ราคาขี้ยางวันนี้นะครับ ผมยังไม่ทราบเลยครับ ก็ยังไม่ได้ถาม คนรับซื้อเลยครับผม ก็อย่างไรก็เดี๋ยววัดดวงกันครับ วันนี้เราจะได้ราคาขี้ยางเท่าไหร่ครับผม โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ